ขี่ไปไกลสิบ่ได้เนี่ย ประมาณ 100 โลนี่ได้ 50 โล
เขาก็มี เขาอันนี้มันคือกันนะ
ต่อไปมันสิมีแต่รถไฟฟ้าเลย เพราะว่าน้ำมันมันเริ่มจะเบิดแล้ว
โอ้ นั่งยากเว้ย พอแล้ว
นอนดีละ
สูง สูง
สูงเป็นเจ้าโพยเนาะ
กูว่าหาแล้วจะมานั่งนำผมกับอาจารย์อีหยังก่อน แล้วนั่งดังตัวมัน
ไม่อะ
แต่ว่าผมจะนั่งข้างนอก
แนวหัวถึงพื้นถึงตึกเลย
นี่หาแต่ว่าผมจะพาอาจารย์นั่งชมวิวว่าซั่น เราได้ย่องอยู่จะว่าใส่ประจักษ์ แต่ว่าอาจารย์ขับรถดีกว่าอาจารย์โสรสว่าซั่น เยี่ยมเยี่ยมว่าซั่น โอ้ ขับรถดีเลย ผมยอมเลยว่าซั่น
น้ำในไฟสว่าง จอดอยู่บ่ระดมของรถเลย
โอ้ย ครบเพียบ ไฟท้าย ไฟหยัง ไฟป้ายกะติด เลี้ยวซ้ายขวา ไฟดี ไฟหยัง เพลงก็มี
นึกว่ามีแต่ขี่กับขี่
น้ำเครื่อง น้ำมันเครื่อง เอาแบ่งหาดอกพันมาแดก นึกว่าแดก ว่าตัวซ้ำนี่ เถิก บักเถิกนี่ได้ไหนวะ 4-5 พันซื้อให้ไฟเดียวอยู่
ว่าถึงเนี่ย
ถือซ้ำไหนเดี๋ยวนี้
ตัวละ 4-5 หมื่น ตัวว่าอยู่ตัวละ 20,000
โอ้ย ผมนั่ง